สวัสดีครับ ชาวราศีธนูทุกทุกท่านนะครับ มาตามสัญญาอีกแล้วโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดราศีธนูหรือเดือนธันวา ลัคนาธนูก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ ราศีธนูก็ประมาณวันที่เริ่มตั้งแต่วันอ่ะสิบห้า ธันวาจนถึง สิบห้า มกรานะครับหรือจะเกิดเดือนธันวาคมก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ อันไหนดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นกับดวงดวงชะตาของท่านนะครับ และสิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้เป็นแค่คำพยากรณ์ ผมจะมีคำพยากรณ์อยู่สองอย่างนะครับ ก็คือกองแรกจะเป็นไพ่ตัวเลขนะครับทุกท่านนะ อ่ะมอไซค์มาเด็กแว้นมาเสียงดังนิดนึงนะครับ ผมจะอธิษฐานพยากรณ์ดวงของท่านนะ ไม่อ่ามีทั้งคลิปพยากรณ์แล้วก็มีทั้งคลิปให้เลือกไพ่เสียงทายเองนะครับ กับโกโก้พ่อมดน้อย ชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ดวงดีมีโชคเป็นอย่างไร ถ้าดวงดีมีโชค หกใบนี้ที่ผมอธิษฐาน ก็ขอให้ขึ้นมาเอดแดงหรือสิบแดง เอดก็คือตัว เอ นะครับ ถ้าได้เอดแดงสิบแดงถือว่าดวงดีมีโชคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีธนู ลัคนาธนูหรือ เดือนธันวาคม ก็สามารถรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ขอให้ดวงดีมีโชคให้ไพ่ได้เอ็ดแดงหรือสิบแดงนะครับ หกใบนี้เดือนสิงหาคม หลับตาหยิบให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบเท่านั้นนะครับ มาตามสัญญาแล้วนะครับ โกโก้พ่อมดน้อยยังไม่ตายนะครับ เพิ่งอกหักพักใจก็เลย เพิ่งมาทำคลิปต่อ อ่ะโอเค มาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร หกใบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มองเห็นหรือเปล่า เออ อ่ะ คงเห็นนะครับ เดี๋ยวผมขยับนิดนึง อ่า ดวงดีมีโชค หกใบนี้ขอให้ได้เอ็ดแดงหรือสิบแดง แทนแทน สามดำหนักใจกังวลระวังคิดมากหนักใจหรือจะมีบุคคลอื่นบุคคลที่สามมาให้เราเดือดร้อนใจหรือต้องแก้ปัญหาบุคคลอื่นบุคคลที่สามก็ได้นะครับ ของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้นะ อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับ เพื่อนต่างเพศ <coughs> คุณแม่ผู้หญิงพี่สาวอะไรก็ได้นะครับ โจ๊กเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณก็ได้นะครับ ชาวราศีธนูนะ ดวงดีมีโชคเอ็ดแดงสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำสิบดำตรงกลางคือตำแหน่งเลขเจ็ดก็คือดาวเสาร์การเปลี่ยนแปลงการจรการโยกย้ายเลขรถพาหนะนำโชคก็ได้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกลหรือเพื่อนมิตรที่รอคอยที่ทางไกลอาจจะติดต่อเข้ามาก็ได้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในดวงชะตาจะค่อนข้างดีหรือถ้ามองมุมกับบุคคลอื่นบุคคลที่สามเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีต่างๆอาจจะจรออกจากดวงชะตาท่านในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนนะครับเป็นคำพยากรณ์ของโกโก้พ่อมดน้อยนะครับสองใบสุดท้ายฐานะ หกแดงดาวศุกร์เด่นหกเจ็ดเป็นดาวคู่มิตรนะครับพระศุกร์พระเสาร์มาร่วมกัน ผมจะทำนายว่าในเดือนสิงหาคมนี้สิ่งต่างๆที่รอคอยอยู่จะพลิกผันเข้ามาสิ่งใดที่ท่านเสีย เหมือนว่าอ่ะตกหล่นเสียไปทรัพย์ที่ควรจะได้ก็จะหลั่งไหลเข้ามาในเดือนสิงหาคมนี้เพื่อนเก่ามิตรเก่าๆมิตรแดนไกลก็อาจจะเดินทางเข้ามาจรหรือ ตัวเลขเก่าๆที่ท่านชอบที่ลงทุนไปแล้วที่ยังไม่ได้มาที่ยังไม่ได้เป็นตัวเลขนำโชคก็อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคในเดือนสิงหาคมนี้ก็ได้เลขรถพาหนะนำโชคก็ได้นะครับ สิ่งไม่ดีอะไรต่างๆจากบุคคลอื่นที่จะมาเดือดร้อนวุ่นวายใจเราอะไรต่างๆก็อาจจะพลิกผันออกไปผมทำนายว่าในเดือนนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างดีทั้งถ้าอยู่ปัจจุบันไม่มีอะไรเข้ามาในในชีวิตแต่ความรู้สึกต่างๆความรู้สึกต่างๆความรักที่ไม่ค่อยเรียบร้อยกันก็อาจจะเริ่มดีขึ้นในเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีธนูนะ ต่อไปไพ่พยากรณ์ไพ่ยิปซีเปรียบเหมือนดวงตาที่สามมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจะชี้แนะชี้นำชาวราศีธนูหรือท่านที่เกิดลัคนาธนูเดือนธันวาคมก็ได้ผมจะใช้ไพ่เจ็ดใบนะครับในครั้งนี้นะหนึ่ง สอง สาม มีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ชี้แนะออกมาจากไพ่พยากรณ์นะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอีกสองใบ หก เจ็ดอ่าโอเค มาดูกันนะครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีธนูจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเค ตำแหน่งข้างบนเบื้องบนบอกมาว่าคุณจะดวงดีจะได้เดินทางสัมพันธ์กับเจ็ดเลยนะครับ The Sun ก็คือการจรการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย เลขรถพาหนะนำโชคก็ได้จะเดินทางไกลหรือได้เดินทางแล้วก็มีโชคก็ได้สิ่งต่างๆจะนำพาเข้ามาพระอาทิตย์เปิดทาง The Sun เลยนะครับดวงที่เคยอับเฉามีแต่คนมางอแงเบียดเบียนต่างๆจะดีขึ้นในเดือนนี้แน่ๆนะครับ The Sun ผลงานต่างๆความเป็นอยู่ต่างๆจะเริ่มดีขึ้นมากมายเลยนะครับชาวราศีธนู การรอคอยบางสิ่งบางอย่างแฮงแมนนะครับ อาจบางท่านที่เป็นชาวราศีธนูอาจจะมีเรื่องจัดการเรื่องเกี่ยวกับ ที่ยังไม่ลงตัวคดีความเอกสารสัญญาอะไรต่างๆอาจจะต้องรอคอยอยู่นะครับการตกลงเอกสารสัญญา มันยังไม่ลงตัวคู่กรณีเราก็ยังไม่ลงตัวหรือบางท่านถ้าดวงค่อนข้างไม่ดีหรือค่อนข้างแย่หน่อยท่านอาจจะต้องได้เสียทรัพย์เสียเงินเกี่ยวกับการฟ้องร้องเกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับเอกสารด้วยนะ ขอให้เป็นมุมกลับละกันส่วนท่านใดที่อยู่ในเกณฑ์การฟ้องร้องหรือหรือหรือทำสัญญารอคอยส่วนต่างอะไรต่างๆท่านอาจจะเป็นอ่าเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับ ต่อไปสามใบสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเอ่ยความสุขความสำเร็จท่านที่เกิดเดือนธันวา หรือราศีธนูนี่คือความสุขความสำเร็จ บางคนบอกว่าอยู่บ้านเฉยๆอายุมากแล้วเกษียณแล้วหรืออะไรต่างๆก็จะเป็นพลังงานดีๆต่างๆที่จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับความสุขความสุขใจอะไรต่างๆก็ได้นะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจครึ่งเดือนหลังผมทำนายว่าจะมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ครึ่งเดือนหลังจะเป็นความสุขความสำเร็จใจของชาวราศีธนูนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนทำนายโกโก้พ่อมดน้อยทำนายเลยนะครับว่าหกเจ็ดดาวศุกร์ดาวเสาร์อยู่ร่วมกันแล้วก็เป็นดาวเด่นด้วยนะหกเจ็ดสิ่งต่างๆสิ่งดีๆจะพลิกผันเข้ามาในดวงชะตาของชีวิตท่านครึ่งเดือนหลังยิ่งจะดีมากๆเลยส่วนถ้ารอคอยการเงินหรือจะฟ้องร้องหรืออะไรต่างๆเอกสารสัญญาอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยในในเดือนนี้ รอคอยจะขายบ้านขายที่อะไรต่างๆก็อาจจะต้องเป็น เดือนหน้าก็ได้นะครับเดี๋ยวเดือนหน้ารอลุ้นคำพยากรณ์ต่อนะครับกับโกโก้พ่อมดน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมดูว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับดวงชะตาคนเรานะครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าดวงคำพยากรณ์ต่างๆลางบอกเหตุต่างๆก็อาจจะมีส่วนเค้าโครงให้เรา อ่าเรียกว่าเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตได้แต่ให้เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นเป็นแน่แท้ กรรมปัจจุบันให้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสิ่งต่างๆที่เราจะทำจะดีหรือไม่ดีเริ่มต้นปัจจุบันก็คือณเวลานี้ถ้าเราพูดดี เราก็เป็นคนดีเราพูดดีคิดดีสิ่งต่างก็เริ่มดีๆเกิดขึ้นสำหรับคลิปนี้สำหรับชาวราศีธนู ผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งต่างจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงกับร้ายกลายเป็นดีขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จกับโกโก้พ่อมดน้อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ